จำได้ว่าสมัยเด็กๆของผมมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตั๊กแตนปาทังก้าเข้ามาระบาดถึงในประเทศไทย และมันก็เป็นครั้งเดียวในชีวิตของผมที่ได้เจอกับเรื่องแบบนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก่อนตายจะได้เจอกับเรื่องแบบนี้อีกหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมจะมาเล่าเรื่องของตั๊กแตนปาทังก้าที่เคยเข้ามาในประเทศไทยเมื่อนานมาแล้ว แล้วพวกมันหายไปไหนทำไมไม่กลับมาอีก ตามบันทึกระบุว่าการระบาดใหญ่เป็นช่วงเดียวกับรัฐบาลของป๋าเปรม มันเป็นช่วงราวๆสามสิบกว่าปีก่อน ในตอนนั้นข่าวการมาถึงของตั๊กแตนปาทังก้า เป็นสิ่งที่รัฐบาลกังวลและเตรียมตัวรับมือกันอย่างมาก ซึ่งปกติแล้วในต่างประเทศจะใช้เครื่องพ่นไฟหรือไม่ก็ยาฆ่าแมลง แน่นอนว่าในตอนนั้น ดี ดี ที ยังไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธหนักในการฆ่าพวกตั๊กแตน ซึ่งการระบาดของตั๊กแตนในตอนนั้น ถือเป็นเรื่องใหญ่มากของทุกประเทศ และในประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน โดยตั๊กแตนปาตังก้าซึ่งเข้ามาจากกัมพูชา ผ่านปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พวกมันมีจำนวนมากซะจนต้องประกาศเป็นเขตการระบาดแรกของตั๊กแตน และแผนการกำจัดตั๊กแตนของรัฐบาลก็คือ การใช้เครื่องบินเพื่อพ่นยาฆ่าแมลง แต่ดูเหมือนแผนที่เตรียมไว้จะใช้ได้ไม่ค่อยดี และจำเป็นต้องยกเลิกไป เนื่องจากมีเสียงเรียกร้องจากเกษตรกรและชาวบ้าน พวกเขาขอให้ระงับการใช้ยาฆ่าแมลงปราบตั๊กแตน เพราะตั๊กแตนพวกนี้ราคาแพงกว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซะอีก ซึ่งในยุคนั้นแม้ตั๊กแตนปาตังก้าจะระบาด สร้างความเสียหายให้กับพืชผัก แต่พวกมันก็ถูกจับขายสร้างมูลค่าได้มากเช่นกัน พวกมันทำให้เกิดรถเข็นแผงลอยที่คอยทอดตั๊กแตนขายริมถนน ในตอนนั้นผมยังจำได้เลยว่า แม้จะอยู่กลางเมืองอย่างในตลาดคลองเตย แต่มองไปทางไหนก็เจอตั๊กแตนปาตังก้าอยู่เกือบทุกที่ นั่งกินโจ๊กไปนั่งมองพ่อค้าทอดตั๊กแตนไป เรียกว่าอยากเอามันมาจิ้มกับโจ๊กแทนปาท่องโก๋เลยทีเดียว แต่แล้วเราก็ขุดรากถอนโคนตั๊กแตนยักษ์พวกนี้โดยไม่ได้ตั้งใจ หรือตั้งใจกันนะ เรื่องมีอยู่ว่าพอตั๊กแตนระบาดอยู่สักพักหนึ่ง พวกมันเริ่มน้อยลงน้อยลง ชาวบ้านก็พบว่าแม้ตัวของตั๊กแตนจะได้ราคาดี แต่ไข่ของพวกมันกลับได้ราคาดีซะกว่าอีก แถมชาวบ้านก็รู้ว่าตั๊กแตนจะวางไข่ไว้ใต้ดิน พวกมันจะรอฟักตัวเมื่อถึงหน้าฝน และไข่ก็มีราคาแพง จึงทำให้ชาวบ้านเริ่มขุดไข่ตั๊กแตนมาขาย เลยกลายเป็นการขุดรากถอนโคนตั๊กแตนปาตังก้าในธรรมชาติที่ระบาดในไทยไปเลย สรุปเรื่องนี้สักหน่อย จริงๆแล้วไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าตั๊กแตนปาตังก้าระบาดอยู่ในประเทศไทยนานแค่ไหน แต่พวกมันทั้งหมดมาจบชีวิตที่ประเทศไทย แถมยังไม่สามารถขยายพันธุ์ต่อเหมือนที่ทำในประเทศอื่นได้อีกด้วย เพราะโดนขุดแม้แต่ไข่ขึ้นมาขายกัน และจนถึงตอนนี้ตั๊กแตนปาตังก้าเกือบทั้งหมดในประเทศไทย เป็นตั๊กแตนที่เพาะเลี้ยงขึ้นมา และแม้จะพบพวกมันได้ในธรรมชาติอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับระดับอันตราย สำหรับฝูงตั๊กแตนที่ระบาดฝูงล่าสุดมีขนาดใหญ่มาก เป็นครั้งแรกที่นานาชาติเรียกร้องให้ช่วยกันจัดการ แต่ก็เอาไม่อยู่ พวกมันระบาดอยู่ในต่างประเทศ ที่โดนหนักดูเหมือนจะเป็นแอฟริกาและอินเดีย พวกมันเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศเพื่อนบ้านของเราเรื่อยๆ ซึ่งตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม ถึง สองห้ ห้าหกสี่ มีการประเมินว่าพวกมันมีจำนวนเพิ่มจากเดิม ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เท่า แต่สุดท้ายพวกมันก็มาไม่ถึงประเทศไทย ทำเอาชาวไทยที่รอการมาถึงของพวกมันต้องผิดหวังกันไป แน่นอนว่าเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาไม่ชอบที่จะเห็นตั๊กแตนพวกนี้ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องประวัติการรุกรานของตั๊กแตนยักษ์ในประเทศไทย ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคน ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย